คทาวิเศษหายไป
พวกเธอใช้พรจนหมดสิ้น และพวกเธอต้องหาคาถาวิเศษให้เจอ ภายใน 30 นาทีไม่งั้นพวกเธอจะตาย ไปปลุกพ่อกับแม่เร็ว พ่อคะ แม่คะคาถาวิเศษหายไป
ฮะคทาวิเศษหายไป เดี๋ยวเรารีบไปตามหากันนะลูก
นี่เราก็หากันมานานแล้วนะ ยังหาไม่เจอ
เออใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้คทาวิเศษของใครตกอยู่เนี่ย แต่ไม่ใช่ของเรา นี่เรารู้สึกว่าเวลาผ่านมานานแล้วนะ ยังหาไม่เจอเลยอะ เฮ้โยพวกสวัสดี
ใครอ่ะ
ฉันชื่อเลน่า ฉันคือคนที่ได้รับคาถาวิเศษมาเหมือนพวกเธอ และของฉันก็หายไปเหมือนของพวกเธอเลย งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยกันหานะ อืม นี่ไงเลน่า อันนี้ของเธอใช่ไหม ใช่ แต่ว่าจะว่าไปก็ยังหาของพวกเธอไม่เจอเลยนะ เออ นั่นสิ หามาครึ่งชั่วโมงยังหาไม่เจออยู่อีกเหรอเนี่ย นี่ของพวกเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะกำลังหาอยู่เลย
งั้นอย่าเก็บมาอีก
เอ๊ะทำไมล่ะ
มันคือของหลอกล่ะ อ๋อ ใบอะไรเนี่ย ข้อความในใบเขียนว่าคุณออกไปจากสวรรค์ซะ เพราะคุณฆ่าปีศาจสุดที่รักของฉัน อ้าว ทำไมล่ะ ก็บอกให้ไป ไม่งั้นฉันจะฆ่าพวกเธอทิ้งแล้วนะ
ใจเย็นๆนะครับ
กูคงไม่เสียเวลาไปนั่งใจเย็นๆให้มึงหรอกไอ้เวร
คุณเป็นใครอ่ะ
ก็บอกให้ไป มึงก็เหมือนกันนั่นแหละ เทวดามึงไร้สาระไปเหอะ
ใจเย็นๆ
พอเหอะทั้งสองคนเลย
เอ๊ะคุณเป็นใคร
เอ๊ะคุณเป็นใคร
ฉันคือ AI พวกเธอต้องทำตามคำสั่งของฉัน ไม่งั้นผู้คนจะไม่มีเทคโนโลยีใช้ และพวกเธอก็ต้องไปลงนรก
ผมไม่เกี่ยวนะ
ฉันก็ด้วย เฮ้ยแคนขอโทษเมื่อกี้เผลอเอามือไปโดน เมื่อกี้น้ำกระเด็นไปโดนคุณ คุณเป็น สวัสดีจ้า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วจ้า เดี๋ยวฉันจัดการตรงนี้เองจ้า เหมือนว่าพวกเราจะปลอดภัยแล้วนะ ขอให้แคนคีนและฉันกลับไปที่โลกมนุษย์ เดี๋ยวพี่ๆกลับบ้านพวกเราไปหาอะไรกินก่อนได้นะครับ
จ้าจ้าน้องๆ
เดี๋ยวขอไปดูในตู้เย็นก่อนนะ ไม่ต้องตามมาก็ได้ ในตู้เย็นมีกุ้ง1 โล เหมือนว่าโต๊ะจะไม่พองั้นเดี๋ยวเราไปร้านอาหารกันดีกว่านะ
เคจะไปไหนก็ได้เลยขอแค่ได้กินก็พอ
ไปไปรีบเข้าไปสั่งอาหารเถอะ
เฮ้ยอร่อยมากๆเลยอ่ะ
อันนี้อร่อยนะเนี่ย เฮ้ยจะว่าไปที่ร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแปลกๆ แคนเมื่อกี้เจออะไรงั้นหรอ อ่ะไม่มีอะไรหรอกงั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวให้มันยันดึกไปเลยก็แล้วกันนะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันนะ คอแห้งมากเลยอ่ะเดี๋ยวแถวนี้ถ้ามีร้านน้ำแวะซื้อก่อนได้ปะ เราเห็นร้านน้ำแล้วอยู่ตรงนั้นนั่นเอง อ้าสวัสดีจ้า เล่เข้ามาเลยนะจ๊ะน้ำแร่อย่างดีเลยจ้า งั้นหนูขอ1 ขวดนะคะ
ไปไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวรีบไปอาบน้ำแปรงฟันนะ
เคจ้า เฮ้ยค่อยสบายขึ้นหน่อย เดี๋ยวเราลงไปดูเพื่อนๆของเรากันนะ เค
เลน่า เลน่า เธอเป็นอะไร
ฉันไม่ค่อยสบายน่ะ ไม่เป็นไรนะ
เราไปซื้อยาให้พี่เขากินกัน
เค
เค
ว่าแต่อาการเขาเป็นยังไงหรอแล้วต้องกินยาอะไร น่าจะเป็นยาลดไข้นะ
งั้นคีนกับแคนเฝ้าเลน่าไว้นะ ผมกับเด็กๆจะไปซื้อยา
โอเค หวังว่าเลน่าจะไม่เป็นไรนะตอนนี้น่าจะมีหลายๆคนเป็นห่วงโหคิวยาวเชียว
นั่นน่ะสิ
เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาเลน่าเป็นอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เหมือนเลน่าจะไม่เป็นอะไรแต่ว่าเด็กๆยังไม่มาเลย เลน่า เลน่าไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม โทรเรียกรถพยาบาลเร็ว โทรศัพท์อยู่กับเทวดาน่ะ อ่ะอ้าว งั้น หนีด่วน ตามนั้น
เฮ้อได้ยาสักที ใช่ใช่ใช่ อ้าวแคนกับคีนหายไปไหน เอา
พี่เลน่าพี่เลน่าเป็นอะไร
กูไม่ใช่เลน่า
ตอนนี้เราไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องหนี
เหมือนว่าที่นี่จะสามารถเปิดบันไดได้นะ ลองเปิดดูสิคะ
แคน พอฮีน พวกเราขออยู่ด้วย
ได้เลยนี่เป็นห้องใต้หลังคา
รอด
เราจะอยู่ได้อีกกี่วัน
1 เดือน 1 เดือนผ่านไปเสบียงจะหมด
พวกหนูยังไม่อยากตาย เรามีคาถาวิเศษ แล้วผมก็มีพลังคอยเติมให้พวกคุณ
แปลว่าเราอยู่ได้อีกนาน
ใช่ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราต้องช่วยกันไว้นะ
ถ้าเราออกไปเราก็คงตาย ไม่ต้องลองนะเด็กๆเราอยู่ได้อีกนาน
ใช่ใช่ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวปอบได้ยินนะ
ใช่ใช่ ไม่ร้องนะ เราเปิดเพลงกล่อมเด็กดีกว่าเด็กจะได้หลับสักที
ได้ผล
ขอบคุณนะ
มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว
สงสัยตอนนี้จะใกล้ดึกแล้วงั้นเราไปนอนกันดีกว่านะ ไปนอนกัน ถ้ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยเล่ากันพรุ่งนี้นะ อรุณสวัสดิ์ เช้าแล้วเฮ้ย ทำไมกันเนี่ย เด็กหายไปเหลือแค่คนเดียว เกิดอะไรขึ้นกันนะ
งำงำงำเพื่อนหนูหายไปไหนหมดอ่ะแม่
แม่ก็ไม่รู้พอเช่นกัน
หนูจะหาเพื่อนหนูให้เจอ
แต่พูดถึงเทวดาก็หายไป งั้นเดี๋ยวไปดูในห้องน้ำก่อนนะ เค
หนูไปด้วย
สวัสดีจ้ะคีนคุณเป็นใคร เฮ้ยพ่อคีนหายไปไหนอะ
พ่อหนูอยู่ที่ไหน
อ้าวเด็กไม่เป็นไรใช่ไหมลูก
แม่พวกเราปลอดภัย
พ่อและเทวดาหายไปเราไปตามหาพวกเขากันนะ ไม่ต้องส่งเสียงแกอยู่กับอีเทวดา
คีน
แกอยากโดนเหมือนไอคีนเหรอถ้าไม่เอาก็เงียบไป
ครับผมกลัวแล้วครับ
แกมันทำให้ฉันโดนเผาเกือบตาย แก ต้องได้รับโทษในสิ่งที่แกทำไว้ เลือกมาระหว่างให้ฉันไปฆ่าเมียแกกับฆ่าแก แกเอาหนึ่งไหม หรือจะเอาสอง ถ้าแกไม่เลือกฉันจะฆ่าแกนะเอาหนึ่งเหรองั้นแปลว่าแกเอาสองสินะ ที่จริงฉันชอบแกแต่แกมีเมียแล้วมาอยู่นิ่งๆอย่าดื้อ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ นั่นใคร แกเป็นปอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันได้ยามาจากเฮลิคอปเตอร์คันหนึ่งฉันจะฆ่าแก แกทำเพื่อนของฉัน
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
หายไปแล้วคีนเดี๋ยวเราแก้มัดให้นะแล้วกลับไปที่โลกมนุษย์กันเถอะ มีอะไรค่อยคุยกันที่บ้าน ขอให้งูหายไป ไปเถอะ
เคเคเค
ใครจะทำอะไรก็ตามใจเลยนะ
คีนไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
เราไม่เป็นไรแล้ว มีห้องพอดีกับจำนวนพวกเธอ มีห้องน้ำ3ห้อง ไปเลือกห้องได้เลยนะ ขอบคุณนะ
ห้า
มาทำอะไรเนี่ยคุณ
ผมชื่ออพอลโลเรียกชื่อผมสิ
อพอลโล
อะไรคะคุณเลน่าสุดสวย
เรียกกันแบบนี้แปลว่าชอบเราใช่ไหม
ใช่
อุ๊ยจริงดิ
จริงครับผมชอบคุณตั้งแต่เราอยู่ที่สวรรค์กัน
เราก็ชอบนาย เรามาแต่งงานกันไหม แต่ต้องรอให้เรากลับเป็นมนุษย์ปกติก่อนนะ
แล้วอีกกี่วันจะหาย
1 สัปดาห์อพอลโลรอไหวไหม
ไหว คุณไม่รังเกียจใช่ไหมที่ผมเป็นเทวดา
ยิ่งเป็นก็ยิ่งดี
ผมกลับห้องแล้วนะ
งานบ๊ายบายนะ
ครับ
เป็นไปตามแผน แกเล่นเนียนมาก ขอคาถาวิเศษหน่อย แกจะทำอะไรอ่ะ ฉันก็จะเปิดศึกกับพวกมันไง เฮ้ยคิดดีว่ะ ยังไงพวกมันก็เอาชนะพวกเราไม่ได้อยู่แล้ว เพราะพวกมันไม่มีอาวุธ ตามนั้น ขอให้แคนคีนและลูกของพวกมันมาที่นี่ ขอให้อพอลโลมาด้วย เราอยู่ที่ไหน
นั่นน่ะสิ
ไปตายซะไอเด็กเปรต ไปแล้ว2เหลืออีก5แกทำลูกฉัน แกไปเอาดาบมาจากไหน ไม่ต้องเผือกได้นะ อยากตายอ่ะ คิดว่าฉันไม่เห็นหรืออย่างไร ไม่ต้องสารแหน่ ถ้าแกสารแหน่ แกก็ตายซะ คิดแคท ไม่นะ หายไปแล้ว แกอย่าหวังว่าแกจะรอดไปได้อ่ะ คนสุดท้ายฉันจะใช้พลังให้ไปเฝ้าพระอินทร์ก็แล้วกันนะ หายไปแล้ว คิดไว้อยู่แล้ว ไม่มีใครรอดไปได้หรอก